ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์ณัฐพลบ้านคลองศรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางโครงการมหาวิทยาลัยดิจิทัลนะครับของสถาบันคลังสมองของชาตินะครับที่ให้เกียรติมาร่วมเสวนาในครั้งนี้ครับผมมองว่าในในปีที่ผ่านมาในช่วงของโควิดผมมองเป็นความท้าทายใหม่ๆเนาะที่ทางมหาวิทยาลัยบุคลากรนะครับแล้วก็นักศึกษาเนี่ยได้ประสบ case study ต่างๆร่วมกันซึ่งมันจะมีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างมากๆในการพัฒนาตัวเองนะครับงั้นขอสไลด์หน้าที่สองเลยครับผม ครับผมก็ลอง zoom in นะครับไประดับ Operation นะครับผมจะมองในมุมของ Insight ของผู้สอนละกันนะครับผมมองปัญหาที่เราพบในการเรียนการสอนเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มเนาะเราเปลี่ยนจากการเรียนในห้องเรียนเป็นออนไลน์อุปสรรคต่างๆเปลี่ยนหมดเป็นอีกรูปแบบนึงครับผมก็ลอง Design Thinking เนาะ Empathize ไปหาผู้เรียนก่อนครับจากที่ได้สังเกตเนาะแล้วก็ได้ survey สัมภาษณ์ต่างๆนะครับพฤติกรรมต่างๆผมพบว่าผู้เรียนโดยส่วนใหญ่ปัญหาเราพบว่าหมดพลังในการเรียนเนื่องจากว่าเรียนอยู่บ้านเนาะแล้วก็บรรยากาศรอบข้างอะไรนะครับอาจจะไม่สะดวกกับการเรียนการใช้พลังของการอยู่หน้าจอเกินไปเนี่ยก็เหนื่อยมากๆเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าไม่มีใครมาช่วยกระตุ้นให้เกิดความสนุกของการเรียนเกิดขึ้นบริหารเวลาไม่เป็นเนื่องจากว่าตื่นมาถ้าในมุมมองของนักศึกษานะครับตื่นมาก็ชิลละไม่ต้องแต่งตัวออกจากบ้านดังนั้นการบริหารเวลาบางคนก็คือนอนดูมือถือในที่นอนปกติเนี่ยครับหรือว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาออกกำลังกายไม่ตรงเวลาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือว่าสภาพแวดล้อมอาจจะไม่เอื้อกับการเรียนในในบรรยากาศที่จะกระตุ้นให้เกิดการเรียนใช่ไหมครับหรือว่าอุปกรณ์การเรียนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพบางครั้งเจอวิชาบางอย่างที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยถ้านักศึกษาบางคนที่มีอุปกรณ์ที่ไม่พร้อมหรืออาจจะเปิดได้แต่ประสิทธิภาพไม่ work เนี่ยการเรียนก็จะเป็นอุปสรรคมากๆมันจะเกิด bias จากการเรียนในยุคของที่เป็นโควิดนะครับสิ่งที่สำคัญตามมาครับเนื่องจากว่าในการวัดผล นักศึกษาก็จะบอกว่าการบ้านเยอะมากในหลายวิชาเนื่องจากว่าถ้ามองมุมมองของอาจารย์เนาะ เราจะให้เพื่อจะมีคะแนนทางนั้นบางบางคำจะโหลดงานของการบ้านใช่ไหมสุดท้ายก็ทำให้เกิดการเสียสุขภาพจิตอันนี้ในมุมมองของผู้เรียนนะครับพอมาในมุมมองของผู้สอนนะครับ ภาระเราจะเยอะขึ้นครับหมายความว่าในการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเพิ่มสูงมากกว่าที่เราไปสอนในห้องนะครับแล้วก็การเรียนรู้การใช้เครื่องมือต้องมากขึ้นเนื่องจากว่าในห้องโอเคเราสามารถ interact แบบ face to face ได้แต่พอเป็นโลกออนไลน์ครับ เราต้องใช้พลังมากกว่าเดิมหลายเท่ามากๆที่จะดึงความสนใจให้นักศึกษาครับ เราต้องส่งพลังไปให้เขาให้ได้ดังนั้นเครื่องมือก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับก็จะมีปัญหาว่า ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้เครื่องมือต้องหาเครื่องมือที่ตรงจุดเนี่ยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานะครับก็ สนับสนุนแล้วก็หาเครื่องมือต่างๆ พร้อมการ training ต่างๆ กับบุคลากรทุกท่านเนี่ยครับที่จะสามารถไปถ่ายทอดสิ่งต่างๆ ได้ แล้วก็สิ่งสำคัญในมุมมองผู้สอนใช่ไหมครับเราต้อง standby ก่อนเริ่มสอนครับเพราะว่า ล่วงหน้าวัน สิบ นาทีเนี่ยเราต้องเซตอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนเพื่อจะไลฟ์สดในการสอนได้ใช่ไหมครับหรือว่าการปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อกับการสอนก็เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่คุณครูและอาจารย์ส่วนใหญ่พบเจอเลยครับ เงินครับ เราต้องใช้เงินซื้ออุปกรณ์ในการที่ต้องไปทำพวกไฟต่างๆ บางครั้งเนี่ยไฟวงกลมหรือกล้องที่มีประสิทธิภาพบางทีก็ช่วยให้คนที่อยู่ปลายทางครับ มีความสนุกหรือว่าเห็นเราแบบชัดเจนมากขึ้นอะไรก็เป็นสิ่งอาจจะมองดูเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่ามันมีผลมากๆเช่นเดียวกัน เนื่องจากเราสั่งงานเยอะ เราก็ต้องตรวจงานเยอะบางครั้งอาจจะมองว่า ทำไมถ้าในมุมมอง phase แรกๆที่ทำใช่ไหมครับเราสั่งงานเยอะเนื่องจากว่าเราไม่รู้จะวัดผลนักศึกษาในรูปแบบไหน ถ้าวัดในเชิงออนไลน์แบบ oral test ก็ได้ แต่มันก็จะยืดนานใช่ไหมเราแค่ตั้งเวลาแล้วให้เด็กมาส่ง ดังนั้นมันก็มีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะต้องมาจูนปรับใหม่นะครับ สิ่งสำคัญที่ผมประสบพบเจอเลยใน สาม ปีที่ผ่านมาเนาะปัจจุบันก็เป็นไฮบริดนะครับ ก็ใช้พลังหมดไปกับการสอนมากขึ้น จากเดิมที่เราเตรียมแบบชิลๆได้ใช่ไหมครับ ตอนออนไลน์เนี่ยชิลไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าทุกอย่างมันต้อง step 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 ที่สามารถทำได้นะในมุมมองของผมเนาะ หลักการง่ายๆใน solution เนี่ยคือเราต้องสร้างบรรยากาศที่ทำให้โลกของออนไลน์ครับ มีพลังกระตุ้นมากกว่าโลกจริง คือเหมือนเป็นนักร้องส่งไปในโลกออนไลน์ ถ้าเราไปร้องเพลงในโลกออนไลน์ เพื่อจะให้แฟนคลับเราดูเงี้ย พลังที่ส่งไปไปก็เช่นเดียวกับอาจารย์ผู้สอนเช่นเดียวกัน ดังนั้น เราจะทำยังไงที่สามารถปรับบรรยากาศของโลกออนไลน์ครับ ให้มีพลังมากกว่าหรือเท่ากับโลกจริงได้ สไลด์หน้าถัดไปเลยครับ solution ที่ผมลองทำเนี่ยเป็น case study ต่างๆ ก็เป็นแนวทางนะครับ ซึ่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเราใช้มาครบทุกแพลตฟอร์มนะครับตั้งแต่แพลตฟอร์มในในทุกระดับใช่ไหมครับ เราก็ลองใช้แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ อาจารย์ในบุคลากรทุกท่านเนี่ยก็จะได้สัมผัสเครื่องมือในทุกรูปแบบ นะครับ ที่แต่ละท่านถนัดเลยครับ สิ่งที่ผมลอง test ในการทำนะครับ แบบง่ายๆ คือเราแค่เปลี่ยนวิธีการพูดแบบเป็นกันเองมากขึ้นนะครับ ในมุมมองของผู้สอนเนาะถ้าเราวางมาดเยอะเกินไปครับ และใช้คำที่เป็นทางการเด็กปิดกั้นแน่นอนครับ เขาจะไม่กล้าสามารถเปิด mindset ที่จะทำให้ดึงมาหาเราได้ วิธีการแบบง่ายๆเวลาผมเช็คชื่อ ผมก็เช็คชื่อโดยแทนเป็นชื่อเล่นของนักศึกษาโดยตรง พอเป็นชื่อเล่นปุ๊บ mood and tone ในการสอนนะครับ มันจะเริ่ม relax หรือว่าสบายขึ้น เพราะดูแบบง่ายขึ้น สิ่งสำคัญเลยครับ ตัวสไลด์หรือสื่อการสอนทุกอย่างจะต้องย่อยง่าย ย่อยง่ายเนื่องจากว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับ เขาไม่ชอบใช้สมองในการประมวลผลเยอะ ในเวลารวดเร็วเนี่ยถ้าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยเราควรทำสไลด์ที่แบบย่อยง่ายที่สุดดูปุ๊บและ get idea โดยไม่ต้องใช้สมองคิดต่อ ถ้าสมมติว่าถึงจุดแบบนั้นได้ครับ การเรียนออนไลน์ก็เริ่มจะสนุกขึ้น สิ่งสำคัญถัดมาพลังใหญ่สุดเลยครับ คือการใช้ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ effect sound effect ต่างๆ ก็ช่วยกระตุ้นให้นักศึกษาผ่อนคลาย เนื่องจากว่าโดยปกติมนุษย์เราประมาณ ยี่สิบ นาทีในการจ้องหน้าจอเงี้ยก็ล้าหมดทุกคนแล้วครับ เพราะว่าสายตาเนาะ ดังนั้นจะทำไงให้ลูกล่อลูกชนที่จะทำให้เขาสามารถมีอะดรีนาลีนขึ้นในตลอดคลาสของเราได้ วิธีการแบบง่ายๆผมก็ลองใช้ tool ต่างๆ ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นพวก Snapchat ที่เราสามารถใช้ตัวเอฟเฟกมาแปะหน้าเรา เด็กก็สามารถใช้ได้ ก็จะเล่นแบบขำๆกันในห้องก็เกิดความเพลิดเพลินในช่วงหนึ่ง หรือว่าการใช้พวก gadget ที่เป็นแบบตัวตัวนี้ครับที่เป็นเกมเข้าเล่นก็ทำให้เกิดความสนุกมากขึ้น หรือใช้พวก spatial dot io ผมก็ลอง test ในในวิชาที่ผมสอนเนี่ยครับก็เกิดเกิดความสนุกขึ้น แต่เราอาจจะไม่ต้องเล่นทุกครั้งนะครับ เล่นให้เกิดอะดรีนาลีนขึ้น เวลาเวลา feeling จะเป็นขึ้นลงอะไรเงี้ยในแต่ละคาบก็จะทำให้เกิดความสนุกขึ้น หรือว่าการ case study แบบผมสอนในประกอบคอมพิวเตอร์เนี่ยครับในวิชาที่ประกอบคอมพิวเตอร์เนี่ยเนื่องจากเราประกอบจริงไม่ได้ การจะไปซื้อฮาร์ดแวร์ให้เด็กประกอบก็อาจจะไม่ตรงจุดใช่ไหมครับก็เลยหาเกมที่เป็นเกมที่สอนประกอบคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยลองทำแล้วก็ test กันไปด้วยนะครับหรือว่าการใช้พวก Tinkercad หรือว่าแบรนด์ของเครื่องมือออนไลน์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ระหว่างการเล่นเนี่ยครับเราก็จะมีพวกเราอาจจะคล้ายเหมือนดีเจเนาะดีเจต่างๆ ที่ทำให้เมโลดี้เพลงบางครั้งเป็นเสียงหัวเราะ หรือเป็นติ้งหน่อง หรือเป็นเปิดคลาสที่เป็นเสียงของกระดิ่งตอนเปิดสมัยเราเด็กอย่างเงี้ยครับมันก็จะเพิ่มอารมณ์มากขึ้น หรือว่าการทำ breakout room ต่างๆ ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันครับ ในการเลคเชอร์ผมก็จะถ้าบางวิชาที่เป็น lecture pure การ lecture pure ร้อยเปอร์เซ็นต์สองชั่วโมงครึ่งเนี่ยไม่รอดแน่นอนครับ เพราะว่าเราพูดคนเดียวเด็ก interact ก็ลำบากมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้ชวนคุย ดังนั้น skill ของการทำผมเลยพยายามเป็นแบบเลคเชอร์หลังจากนั้นเราค่อยถามตอบ ซึ่งเด็กบางคนอาจจะไม่กล้าถามแล้วก็ยิงคำถามไปหาเด็กคนนั้น มันก็เกิดการกระตุ้น แต่ว่าสิ่งสำคัญในออนไลน์ครับผมก็พยายามทำให้นักศึกษาเปิดกล้องก่อน ดังนั้นพอเปิดกล้องปุ๊บเขาจะหลุดจากเราลำบากแล้วครับ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าให้นักศึกษาเนี่ยเตรียมความพร้อมพอเปิดกล้องปุ๊บเราจะ concentrate ได้ง่ายขึ้น แต่ว่าในการเปิดกล้องบางคนจะมีปัญหาเรื่องของหน้าสด บางครั้งเพื่อนไม่เคยเห็นหน้าสดของเพื่อนอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะใช้เอฟเฟกพวก zoom effect หรือว่าจะใช้พวก snap camera หรือเป็นรูปถั่วก็ได้ครับ ใส่แว่นอะไรก็ได้ Freedom ก็ถ้าเกิดเหมือนเหมือนการเล่นเกมมากขึ้นเนี่ยก็ชวนกระตุ้นได้มากขึ้น หรือว่าระหว่างเราสอน เราอยากจะรู้ว่ามีคนฟังเราอยู่หรือเปล่า ก็ให้เขาพิมพ์แชทเลขต่างๆ หรือคำตอบต่างๆ ก็ได้ ก็พยายามหาเครื่องมือที่ช่วยให้ brainstorming เช่นอาจใช้พวก Kahoot นะครับ Padlet Trello Miro หรือว่าเป็น ClickUp ในการทำพวก Software Management นะครับต่างๆ ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญในการทำนะครับ ถ้าเรารอดของออนไลน์ได้คือการต้องใช้เครื่องมือเป็นเท่านั้นเลยครับ ในโลกของดิจิตอลหรือบางครั้งก็เชิญ guest speaker มาเพื่อเป็นการ join class ก็จะกระตุ้นให้จากที่เขาฟังเราเราอาจจะเบื่อแล้วใช่ไหมครับ พอเชิญคนนอกมาบางครั้งก็จะอาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้เกิด feeling ของบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญในโลกออนไลน์ที่เป็นประโยชน์ที่สุดก็คือการมีคลิปวิดีโอดูย้อนหลังครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีกว่าตอน onsite ที่เราไม่มีคลิป ก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยบางครั้งดูในเรียนไปพร้อมกันอาจจะฟังไม่ทัน เขาก็ได้ไปทบทวนในออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็โดยส่วนใหญ่ปัญหาโดยส่วนใหญ่ผมก็จะพยายามทำการบ้านทุกอย่างอะครับให้จบในคลาสเรียนเพื่อจะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราได้ข้อคิดก็คืออุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาใช่ไหมครับ มันจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้านั้นถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งบุคลากรอาจารย์หรือว่านักศึกษาเนี่ยครับ ก็จะทำให้เราอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ครับผม ผมก็ผมจะมองในมุมมองวิวระดับเลเวลที่ผมสัมผัสแล้วกันนะครับ ขอเปิดเป็นสไลด์หน้าถัดไปได้เลยครับ หน้าอีกหน้าหนึ่งได้เลยครับผมอ่าโอเคครับ ก็พูดในมุมมองของอาจารย์ผู้สอนนะครับ จากที่เราสัมผัสมาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ขอเปิดอีกหน้าหนึ่งครับผมโอเคครับ ก็คือโจทย์เขาบอกว่าการทำให้บัณฑิตตอบโจทย์ในโลกของอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบันถึงอนาคตจบแล้วทำยังไงให้ได้งานทำใช่ไหมครับ ในตัวของมหาวิทยาลัยครับ โดยส่วนของมหาวิทยาลัยเนาะ เขาจะแบ่งออกเป็นในในมุมมองของผมแล้วกันนะครับ ในมุมมองของผมที่ผมสัมผัสได้ ผมลองสร้างเป็นรูปดูว่าการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในการของมหาวิทยาลัยบุคลากรทุกระดับผู้เรียนและก็ภาคธุรกิจอันนี้ครับจะต้องมามีการเชื่อมความสัมพันธ์กันสิ่งที่พันธกิจของมหาวิทยาลัยที่ทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและปัจจุบันคือมากขึ้นมากๆเลยก็คือการทำ เอ็ม โอ ยู กับองค์กรภาคอุตสาหกรรมต่างๆในทุกคณะวิชานะครับก็จะสามก็จะทำตลอดข้อดีโดยส่วนใหญ่ที่เราทำคือเพื่อเราจะแลกเปลี่ยนโน้ตฮาวซึ่งกันและกันเพราะว่าในมุมมองของอาจารย์หรือบุคลากรเฉยๆเนี่ยเราอยู่ในระบบที่สอนมหาวิทยาลัยและเราอาจจะไม่เคยสอนคนนอกนะครับบางครั้งเนี่ยโน้ตฮาวมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆดังนั้นในการพัฒนาบุคลากรแบบรวดเร็วที่สุดก็คือการทำให้องค์กรต่างๆมาเป็นพันธมิตรกับเราพอเป็นพันธมิตรของเราเราก็สามารถแชร์ความรู้ช่วยกันทำงานวิจัยนะครับแลกเปลี่ยนบุคลากรหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆก็ทำให้นักศึกษานะครับสามารถสัมผัสเทคโนโลยีจริงของอุตสาหกรรมจริงๆได้แล้วก็รวมถึงต่อยอดไปเรื่องของการฝึกงานและเข้าทำงานจริงได้ใน case study ต่างๆครับในวิชาที่ผมรับผิดชอบที่มอบหมายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ผมจะไปหา case study เนาะที่เป็นเครือพันธมิตรพันธมิตรนะครับหรือว่าคนที่มี connection ซึ่งกันและกันที่เป็นมุมมองของภาคธุรกิจเพื่อจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักศึกษาของเราอาจจะเป็น guest speaker หรือสร้างเป็น ตัววิชาที่เป็นโมดูลแบ่ง part แบ่ง part กันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าทำให้เด็กเราครับได้เจอกับผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือผู้ที่เชี่ยวเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ก็จะมีการ connection ในอนาคตที่สามารถชวนกันไปทำงานได้ต่อนะครับทั้งในประเทศแล้วก็
อืม
ต่างประเทศนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยที่เน้นเยอะมากๆคือการจัดอบรมการ training บุคลากรต่างๆนะครับซึ่งในยุคที่ผ่านมาพอเป็นออนไลน์เนี่ยการ training ก็หนักมากๆในการใช้ที่ต้องต้องทำให้อาจารย์ทุกระดับเลเวลแล้วก็ทุกช่วงอายุนะครับสามารถใช้งานเครื่องมือในโลกออนไลน์เป็นเช่นเดียวกันแล้วก็ณปัจจุบันก็จะมีการ train นะครับในสายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งจัดอบรมเองเชิญผู้ที่ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญมาอบรมแล้วก็ส่งบุคลากรนะครับไปอบรมในสนามต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็ก็ มหาวิทยาลัยครับก็เปิดโอกาสให้อาจารย์หรือบุคลากรนะครับได้แสดงความสามารถในเวทีต่างๆเช่นอาจจะไปเป็นวิทยากรนะครับในภาครัฐและเอกชนต่างๆนะครับก็จะเปิดโอกาสให้ทำให้เรามี skill ในการเรียนรู้ต่างๆมากยิ่งขึ้นก็จะได้ connection ต่างๆที่สามารถ feedback กลับมาสร้างประโยชน์กันในองค์กรของเราได้นะครับแล้วก็ในมุมมองของนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยก็จะมีศูนย์นวัตกรรมต่างๆนะครับที่คอย challenge ให้นักศึกษาเนี่ยมาส่งประกวดหรือกระตุ้นความสามารถทางด้านธุรกิจหรือในทุกสาขาวิชานะครับในการจัดโครงการประกวดตามเวทีต่างๆทั้งในและต่างประเทศเพื่อจะสร้าง connection และก็ประสบการณ์ให้กับนักศึกษาสิ่งที่น่าสนใจก็พยายามผลักดันให้นักศึกษานะครับสามารถหาเงินได้ระหว่างเรียนเพราะว่าเราไม่จำเป็นณปัจจุบันในโลกออนไลน์ครับมันมีแพลตฟอร์มสตาร์ทอัพเยอะมากๆนักศึกษาสามารถทำงานระหว่างเรียนได้เลยโดยไม่ต้องรอว่าคุณจบแล้วถึงจะไปทำงานอันนี้ครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ในเชิงของหลักสูตรนะครับเราได้ควบรวม เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมครับมันจะมีพลังเยอะมากในการ ชวนภาคอุตสาหกรรมครับมาช่วยปรับปรุงหลักสูตรร่วมกันหรือว่าในระดับผมแบบไปตรวจเยี่ยมนักศึกษาฝึกงานนะครับเราก็จะแลกเปลี่ยนระหว่างนั้นคือเราจะเก็บ story เก็บโน้ตฮาวต่างๆแล้วก็ลองมาปรับเปลี่ยนแล้วก็เชิญผู้ทรงคุณวุฒิในภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่น่าสนใจครับมาร่วมผลิตหลักสูตรร่วมกันเพื่อจะทำให้ตอบโจทย์ให้บัณฑิตของเราเมื่อจบไปแล้วครับสามารถทำงานได้จริงแล้วก็ แล้วก็ในเรื่องของการประเมินการเรียนการสอนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่เป็น Flip Classroom ใน Flip Classroom สมัยก่อนจนณปัจจุบันนี้ครับก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่น่าสนใจครับก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมบรรยากาศสถานที่ห้องปฏิบัติการที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับโดย ก็จะเน้นในเชิงของการสร้างสภาพแวดล้อมเพราะมองว่าการสร้างสภาพแวดล้อมอ่ะคุณอาจจะไม่ค่อยมีใจเท่าไหร่เดี๋ยวเจอสภาพแวดล้อมเดี๋ยวคุณจะมีใจในการจะกระตุ้นความสามารถของตัวเองครับก็จะช่วยปลุกเร้าจิตวิญญาณของการอยากจะเป็นนักศึกษาก็จะเป็นการช่วยได้นะในมุมมองของผมก็ก็ที่มหาวิทยาลัยกำลังทำอยู่นะครับในระดับผู้สอนที่ผมสัมผัสได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม